ที่ร้านต้องมั่งไง
วันนี้นักดนตรีที่ร้านเนี่ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับลูก
หนูชื่อเด็กหญิงหนุ่มเกียบค่ะ
อ๋อทำทำมันเปิดเผย
เพราะว่าพอเท่งถึงหักเท่งถึงหักค่ะ
ช่วยด้วย
นี่นี่ต้องเอาเอากระดาษทราย
เราอยู่ที่ไหนครับวันนี้
วันนี้เราอยู่กับร้าน
ElevenSeven ครับอ๋อก็เป็นร้าน ElevenSeven ครับผมเปิดเร็วๆนี้
เดี๋ยวนี้
ครับเร็วๆนี้ coming soon
เอาไปตัดลงเฟซบุ๊กกันนะ
ตอนนี้เรามาวันนี้
สาธิตสาธิตโตก่อนครับ
เรามาเขาเรียกว่าอะไร
ตอนนี้โต
สาธิต
ก็เรียก
เราวันนี้เรามาไปซีเขาเรียก
จะเต็งจะเต็ง ไปสิ
มาไปซี
ไปที่นะไม่ใช่ไปเว้ย
ครับ มาใส่ไรไปซี
ไปที่กับผม
กันเตรัน
ไม่เห็นมีสีเลย
ไอ้ทำไม่มีซีอ่ะกี่จิตซีจากของรันกี่จิตซี
เนี่ย
กี่เนี่ยนะ ใต้ดีเปล่าอย่าตีมึกกันไปนะ ครับ
เป็นซีมันเบียร์น้ำ
อ่าอย่ามึกกันไปไม่ใช่เบียร์ช้างนะครับนะ มันเป็นมันเป็นอะไรมันเป็นอะไร
มันเป็น เลกเกอร์
มันเป็นเลกเกอร์ผสม
ทินเนอร์
ทินเนอร์ครับ
เยี่ยมเยี่ยม ได้แต่มัน
นี่มาวันวันอ๋อนี่ฝีมือเป็นนี่นักดนตรีที่ร้านนะครับนะ นักดนตรีคุณคุณเล่นตำแหน่งอะไรครับ
กีตาร์ผม
กีตาร์ครับคุณนะครับ
มือกลองครับ
อ๋อมือกลอง
กับ
ตีอะไรครับ ตีอะไร
ติโม่โกกาตะ
ช่วยด้วย
ไม่เลี่ยมเลย
ไม่เลยไม่ร้อยเลย
ไม่ร้อยเลย
ไม่ร้อย
ไม่ร้อยเลย